สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์2 สัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชมที่เรานำเสนอเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของ Yamaha บอกเลยว่าตอนนี้กระแสแรงจริงๆค่ะสำหรับ New Yamaha PG-1 สำหรับสัปดาห์นี้ในช่วงแรกของรายการนั้น เรามีกิจกรรมเด็ดของรถจักรยานยนต์ New Yamaha PG-1 ซึ่งเป็นกิจกรรมเด็ดด้านการทดสอบรถ New Yamaha PG-1 แหมห้ามพลาดเชียวนะคะ คุณผู้ชมในช่วงแรกของรายการ ส่วนช่วงที่ 2 ของรายการนั้นเรามีกิจกรรมเกี่ยวกับการเปิดประสบการณ์สุด Max Unique Maxperience ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะพาลูกค้า X-Max และ NMAX ออกไปลุยทริปสุดหรู จะหรูขนาดไหนนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha 2 สัปดาห์ติดกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่เรามาพบกันและมีการแนะนำรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของ New Yamaha PG-1 ปรากฏว่ากระแสแรงเชียวนะคะสำหรับ New Yamaha PG-1 น้องใหม่แห่งค่าย Yamaha และสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ เรายังคงเกาะติดกับ New Yamaha PG-1 สัปดาห์นี้เป็นเรื่องของกิจกรรมการทดสอบรถที่ทาง Yamaha อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ไปขี่รถถ่ายรูปกัน และที่พิเศษไปกว่านั้นกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์กับแบรนด์ WINDTASTE ซึ่งจะเป็นกิจกรรมทริปภายใต้ชื่องาน New Yamaha PG-1 Buddy Ride Ride Snap กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 เราไปเข้าเนื้อหาของกิจกรรมในครั้งนี้กันนะคะสำหรับวันที่ 24 สิงหาคม 2568 นั้น กิจกรรม New Yamaha PG-1 Buddy Ride Ride Snap จะเชิญชวนคุณผู้ชมและเพื่อนๆ เติมน้ำมันให้เต็มถัง และก็มาเจอกันที่ร้านโฟโต้คลับเจริญกรุง ในเวลา 8 นาฬิกาตอนเช้า เราไปดูเส้นทางของทริปที่จะออกเดินทางกันนะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ถนนเจริญกรุง จุดที่ 2 ถนนทรงวาด และจุดสุดท้ายนั่นคือจุดสิ้นสุดของทริปนี้ นั่นคือสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นพื้นที่สีเขียวใกล้กรุงเทพ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ พร้อมเส้นทางจักรยานที่ใช้ปั่นชมธรรมชาติแม่ชาวสองล้อรู้จักกันดีนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวบางกระเจ้า และยังเป็นศูนย์รวมอาหารอร่อยด้วยนะคะคุณผู้ชมดิฉันขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นทางของทริปทดสอบ New Yamaha PG-1 Buddy Ride Ride Snap จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 จุดเริ่มต้นอยู่ที่ร้านโฟโต้คลับเจริญกรุง ในช่วงเวลาเช้า 8 นาฬิกา ด้วยเส้นทางถนนเจริญกรุงไปยังถนนทรงวาด จุดสิ้นสุดอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงใกล้กรุงเทพนั่นคือ บางกระเจ้า จะเจนไหนรุ่นไหนก็มาได้นะคะ ฟรีตลอดทริปไม่มีค่าใช้จ่าย และยังมีกิจกรรมเด็ดๆ ภายในทริปนั่นคือ เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปจะมีการสอนการใช้กล้องฟิล์มโลโม่สุดแนว พร้อมเวิร์กช็อปการถ่ายภาพ และการใช้กล้องฟิล์ม กิจกรรมภายในทริปที่ 2 นั้นก็จะเป็นการร่วมทดสอบการขับขี่ New Yamaha PG-1 รูปแบบใหม่มาแต่ตัวก็มันได้ทุก day จัดเต็มทั้งรถและไลฟ์สไตล์และแถมร่วมกันตระเวนถ่ายรูปในมุมสุดชิค ขอกระซิบนิดนึงนะคะ เพราะว่าในสถานที่ท่องเที่ยวของบางกระเจ้า ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวในจังหวัดสมุทรปราการนั้น จะมีร้านกาแฟลับ พร้อมเส้นทางมันๆ ซึ่งเป็นการลัดเลาะป่าในเมือง และยังเป็นเส้นทางที่สามารถขี่รถลงเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแหม่หลาย feel กันเลยทีเดียวเชียว อรรถรสของการท่องเที่ยวนั้นจะไม่ซ้ำในรูปแบบเดิมๆสำหรับท่านใดนะคะที่มีความสนใจในทริปของ New Yamaha PG-1 Buddy Ride Ride Snap อย่าช้า รีบลงทะเบียนแล้วมามันด้วยกันผ่าน QR Code คุณผู้ชมหาข้อมูลข่าวสารได้นะคะ ที่เพจ Yamaha Society ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ และที่สำคัญทริปนี้นะคะ รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น และกระซิบนิดนึงคนที่ได้รับสิทธิ์ในการออกทริปครั้งนี้ ทางทีมงาน WINTASTE จะเป็นผู้ติดต่อกลับไป หรือคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจของ WINTASTE ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ค่ะ ไหน ๆ คุณผู้ชมก็มีความสนใจที่อยากจะร่วมกับทริปของ New Yamaha PG-1 Buddy Ride Ride Snap กันแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ New Yamaha PG-1 ซึ่งเป็นรถที่เพิ่งออกใหม่สดสดร้อนร้อนๆ และกระแสแรงวันที่ 4 สิงหาคม 2568 รถเพิ่งจะถึงหน้าร้านผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ yamaha ทั่วประเทศกันเลย คุณผู้ชมพร้อมไหมคะ ไปรู้จักกับ New Yamaha PG-1 กันค่ะ New Yamaha PG-1 ปี 2025 นั้นมาในคอนเซปต์ Everyday Playful มันทุก day เท่ทุกทาง ซึ่งเป็นโฉมใหม่ด้วยหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลดีไซน์ทรงกลมสุดคลาสสิก ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มรถของ Mopex Campbell แต่ให้ความคลาสสิกด้วยหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลดีไซน์ทรงกลม แสดงผลมาตรวัด ครบถ้วน ชัดเจน และยังใหม่ด้วยเบรกหน้า ABS พร้อมดิสเบรกขนาดใหญ่ 245 มิลลิเมตร เพื่อเป็นการลดการเกิดล้อล็อก ขนาดเบรกกระทันหัน จะทำให้คุณผู้ชมนั้นขับขี่ได้อย่างมั่นใจ พร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง และ New Yamaha PG-1 2025 นั้นยังมียางบล็อกลายใหม่ ดอกยางใหญ่ขึ้น หน้ายางกว้าง เกาะถนน ทรงตัวเป็นอย่างดี ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ เพิ่มสมรรถนะการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุย ก็สามารถขี่ได้ทุกวัน มันได้ทุกเส้นทาง และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 114 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศโช้คหน้าเป็น telescopic แบบมีแผงคอบน เสริมด้วยยางหุ้มโช้คสไตล์คลาสสิก และยังมีโช้คหลังคู่ที่เพิ่มระยะยุบ ช่วยซับแรงกระแทก ไฟหน้าไฟท้าย รูปทรงโค้งมน ในรูปแบบสุดคลาสสิกสำหรับ New Yamaha PG-1 2025 นั้นมาพร้อมกันถึง 4 สี อาทิ สีฟ้า สีแดง สีเทา และสีน้ำตาล มาในราคากลางแนะนำเริ่มต้น 57,500 บาท และยังคุ้มค่าด้วยการรับประกันนานถึง 5 ปี หรือ 50,000 กิโล ซึ่ง yamaha เป็นแบรนด์แรกนะคะ ที่ให้การรับประกันที่คุ้มค่าและนานแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้มั่นใจในคุณภาพของสินค้า yamaha รีบไปลงทะเบียนกันนะคะคุณผู้ชม และไปออกทริป New Yamaha PG-1 Buddy Ride Ride Snap เพื่อเป็นการทดสอบการขับขี่ไปด้วยในตัวค่ะ และยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจภายในทริปในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนี้ ลงทะเบียนผ่าน QR Code กันได้ที่เพจ WinTaste ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะ และในสิทธิ์ของการลงทะเบียนเพื่อทริปนี้นั้น รับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้นนะคะ คนที่ได้รับสิทธิ์นั้นทางทีมงาน WinTaste จะเป็นผู้ติดต่อกลับไป และอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์สำหรับทริปนี้นั้น หาชมกันได้ที่ Facebook Yamaha Society รีบๆลงทะเบียนกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ